สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ มื้อนี้สาวแพงอยู่เฮือนเนาะก็เฮ็ด ต้มนมต้มน้ำตาลนะพี่น้องสิเฮ็ดหวานเย็น นี่ สิเฮ็ดหวานเย็นมื้อนี้มีสีเขียว สีแดง แล้วก็ให้สิเฮ็ดสีนม มื้อนี้เฮ็ดสามสี อันนี้ต้มน้ำตาลแล้วเนาะพี่น้องปรุงลงมาสาวแพงก็เอานมใส่ เฮ็ดให้น้องบูมหัดหายไปก่อน หายไปก่อนหัดไปก่อนเนาะส่วนสาวแพงก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยพี่น้อง เฮ็ดสู่ลูกสู่ผัวกินบัดนี้ อาหารเช้าเป็นอาหารเพลพี่น้องเอ้ย นี่ใกล้สิเพลแล้วเนาะ หอยนี่ต้มไว้แต่คืนนี่เจ้าหน้าที่ว่าเอ้าบ่ขาสัตว์แต่ชีวิตคือมีหอยบ่วะ ต้มเมื่อคืนนี่พี่น้อง เฮ็ดอันนี้ให้ลูกสาวให้น้องบูมหาย ให้อีร้อยหาย สาวแพงก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอเคเนาะพี่น้องเนาะสิปรุงก่อนบัดนี้ สิ เอาลงใส่กระติกทีละติกแล้วสาวแพงก็สิผสม น้ำซีโร่ลงเนาะ ลูกไส้ได้เอามาเขียนใส่แถวนี้นะพัดก็ยังบ่ออกอยู่ ลูกไส้แล้วก็มักเขียนมักแต้ม ผสมสีเลยพี่น้องอันนี้สีเขียว สีแดงบัดนี้เอ้ย น้ำร้อนลวก ความร้อนดาด นี่สีแดง มันแดงยังบ่พอนะพี่น้องตอนนี้กำลังเป็นสีชมพู โอเคสีสันก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง มีสามสีเหมือน โอเคแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง นี่ก็ให้แต่น้องบุม ไปหายถาหัดถา ลอยเอ้ย มาย่อเอาได้อลูกไปย่อเอาไปไหวพุ่น วันนี้ทำสามสี สวัสดีค่ะ หายถาแม่เด้อ แม่สิเฮ็ดกินก่อน ก้อยหอยสิเอาไว้ตำอยู่บ่ สิจ่งไว้ ระวังมันเหี่ย มันเต็มแท้แล้วนะ
ขาวขึ้นมา
หายเสร็จแล้ว ซอยกัน เฮ้ย เฒ่าก็กินข้าวจนเบิด เบิ่งเขาเฮ้ย ป้า ก้อยหอย เมียก้อยให้บ่ได้เหลือ จังได๋ อร่อยไหม
แซ่บมื้อนี้นะ
แซ่บ โอ้ย มื้อนี้นะแซ่บว่าซะ แต่ละมื้อบ่ฮู้คือกัน อีหล่ากินข้าวแล้วลูก
มันเผ็ด
มันเผ็ด โอ้ย กินปิ้งไก่ บอส เฮ็ดหยังอะนะ นี่นี่ เฮ็ดหยัง ไผสาหัวให้ สาหัวบอส อันนี้อยู่คุพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำล้าง หายแล้วเฮาก็ล้างเนาะ ล้างเฮาก็เสิร์ฟขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำ มื้อนี้ทำสามสี ขายดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย หายส่ำนี้ 3-4 มื้อก็เบิด ลูกกินนำแหน่ ลูกกินกับมื้อละสี่ห้าอัน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังก็เพื่อลูกนะ ซื้อขนมมาก็มีแต่ลูก เฮ็ดหวานเย็นก็ลูก บ่ ลูกกิน อีหล่านางงามๆ เนี่ยลูก สบายดีป้าลุงละ มาโทรศัพท์แม่ สบายดีนะแม่
สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดี
เอ้ย ลืมบ่ บาด
ไปที่เดี๋ยว
บัดจีป้ายึง เอ้ย เว้าใหม่ เว้าใหม่
ไปที่เดี๋ยว
<laughs>
No.
สบายดีป้าลุงก่อนเนาะ เพราะว่า จังใด ตก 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 เตรียมกินยาอีกเด้อ
เบิ่งติ๊กต็อกบ่ได้ติ ก็แม่รถ โอเค
โอเค เออ สระผมเฮ็ดทรงผมหล่อเนาะ
ใส่เกินกินเสร็จแล้ว
หนู ว้าว กินข้าวแล้ว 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 กินกับหยัง
เจ้าบุ้ม
กินข้าวกับบุ้ม
กินข้าวอะ กินข้าวอาบ้า
กินข้าวป้าป้า
แม่ก็ไม่ตัดตัดผ่าเสร็จ
กินหยังเนาะสองคนน่ะ ตะคุยตะไง <laughs> ตำหัวหอยว่าซะ นอนฟังเสียงฝนบัดนี้ เหยียดเส้นเหยียดเอ็นก่อน เฮ็ดอยู่เบิดมื้อ เฮ็ดตั้งแต่ตื่นนอนพู้น ร้อย แซ่บติ แซ่บติร้อย
แซ่บอยู่
ไผตำ ตกพอดีทางบ่ไงบ่จักแหน่ หรือสิตกแฮงอยู่บ่ ทางกำลังไงได้สองมื้อแหละ มื้อเช้านี่ออกไปหดหนทางนำมื้อเช้านี่ เมกา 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 เมกาเอ้ย เมกา เริ่มอ้วนขึ้นอีกแล้ว ก้า ก้า พิซซ่าตายอีกแล้ว พิซซ่า มานำลุงทานี่สี่โตแหละ บ่เหลือจักโต เอามางวดก่อน เอามาสอง เลี้ยงใหญ่เติบปะตาย เอามางวดที่สองก็เลี้ยงบักใหญ่เติบตายอีกแล้ว เหลือแต่มาอีลอยนี่ อีลอยเลี้ยงหมาเป็นเนาะลอยเนาะ เลี้ยงหมาเป็นเนาะ อยากก็ตายค่ะ อ้าว ของไม้ให้มาอีหลาหรือมาแม่วะ อีหลาเลี้ยงมาบ่รู้อีหลานี่
ม้าหลาเป็น ม้าหลามันเป็น ม้าหลานะมันเป็นอีโชดหลา
เลี้ยงบ่เป็นบ่เลี้ยงมานั่นเลี้ยงก็ตาย
เลี้ยงเป็นอย่าที่อย่างมัน
เตี้ยกับไม้หลาแล้วมันจะตาย
บักเตี้ยกับบักฮู้ก็ตาย
บ่แม่นบ่แม่นม้าหลาพี่ชายมันม้าหลา
เตี้ยบักใหญ่
แม่กะ
ที่ไหนจะปีเลยมันยังตาย
โอ้ยสิจักปียังมาปีปลาย2 ปีหนึ่ง ขี้เล่นอันนี้ขี้เล่น เล่นแห้งคือยังนี่เล่นละสวบโลด
ไหลแต่โลด
ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์ในกดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อสวัสดี กะ